ค่ะ 70 นะต่อบริการเลยค่ะ มาดูกับฟอซ่าลูกค้าฟอซ่า350กันนี้ค่ะ ลูกค้ารถ 23.23 ในลูกค้าใช้งานมา 14,000 กว่าโลค่ะ ตรวจสอบไหมให้แต่ประกันได้ด้วยแล้วค่ะราคาเปิดที่ 100,000 บาท
แสนเดียว
เปิดราคาเลยไหมหนึ่งท่าเปิดราคามาแล้วค่ะ100,000ที่ลานบนให้ราคามาแล้วสู้ต่อแข่งขันราคาที่2,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 2,050 บาทที่ลานแล้วค่ะแล้วก็30
หนึ่งท่าน เปลี่ยน
บาทที่ลานแล้วค่ะเอาละสู้ต่อกดต่อได้เลย140 บาทที่ลานแล้วค่ะ104,000 106,000 8,000ที่ลานแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ8,000ที่ลานแล้วค่ะ108,000
เปลี่ยน
108,000นับหนึ่ง 10,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ในลูกค้า101,000ออนไลน์ 12ที่ลานแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ112,000ที่ลานแล้วค่ะ112,000
นับหนึ่ง เปลี่ยน
4,000ออนไลน์แล้วนับสู้ต่อ6,000แล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ116ที่ลานแล้วค่ะเอาละสู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะ116ที่ลานหมดแล้วค่ะ116,000
เปลี่ยน
116,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
116,000นับสอง
นับสอง
118ออนไลน์แล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะที่ไอสมายไม่หายกได้เลยค่ะ 20ที่ลานแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ120,000ที่ลานบนแล้วค่ะสู้ต่อกดต่อได้เลยนะ120,000ที่ลานแล้วค่ะ120,000
เปลี่ยนค่ะ
บาท120,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
2,000ออนไลน์แล้วค่ะเปลี่ยนแล้วสู้ต่อยกได้เลยค่ะ122ออนไลน์นะ122,000 122,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
122,000นับสอง
นับสอง
124,000 6,000ออนไลน์แล้วค่ะเปลี่ยนแล้วสู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะ126ออนไลน์นะ126,000 126,000นับหนึ่ง 126,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
128นะคะเปลี่ยนแล้วค่ะสมัยไหมลูกค้ากดนะคะได้เลยนะ128ลูกค้าอะไรค่ะ128,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
128,000นับสอง
นับสอง
128,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์ปั๊มเลข30361นะสู้ต่อกดต่อได้เลยนะ128,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 128,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ไป 303161 30361 นะคะ ชนะการประมูลค่ะด้วยราคา 128,000 บาท ยินดีด้วยค่ะ